โรงพยาบาลทหารเนี่ยเรามีความจำเป็นที่ต้องรองรับภารกิจที่จำเป็นและเร่งด่วน อย่างในภารกิจณปัจจุบันนี้ที่มีปัญหาระหว่างชายแดน เมื่อมีคำสั่งจากทางหน่วยเหนือมาเนี่ยเราก็ต้องพร้อมปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉิน บางทีเราต้องออกไปเลยภายใน 24-48 ชั่วโมงพร้อมปฏิบัติงาน คือเราต้องเข้าไปทดแทนในโรงพยาบาลของโรงพยาบาลของสาธารณสุข โดยให้บุคลากรโรงพยาบาลสาธารณสุขได้กลับเข้ามาในเขตหลัง แล้วเราเข้าไปประจำการแทนครับ งั้นบุคลากรพวกนี้ก็จะมีความเครียด โรงพยาบาลอานันทมหิดลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ มีงานที่ต้องดูแล ทหารกำลังพลและครอบครัวนะครับซึ่งมีจำนวนมากนะครับประมาณ 200,000 คนต่อปีนะครับซึ่งทำให้บุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ยที่ให้การรักษาพยาบาลมีความเคร่งเครียด ผมเลยคิดว่าการที่ใช้สุขภาวะทางปัญญาเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้บุคลากรของโรงพยาบาลอานันทมหิดลเนี่ยมีความสุขต่อการทำงาน แล้วทำให้สามารถให้การบริการประชาชนและก็ทหารและครอบครัวได้อย่างดี คือตอนแรกเนี่ยเราใช้ดนตรีใช้ศิลปะและใช้การ์ดเป็นการสื่อพูดคุยกัน จนถึงเขาเริ่มสบายใจขึ้นเขาก็จะเปิดใจที่จะพูดคุยครับ ในช่วงแรกครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการดึงหัวหน้าส่วนงานเนี่ยมาร่วมกิจกรรมก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในเดือนถัดไปก็จะมีการดึงให้ลูกน้องหรือคนที่ทำงานในหน่วยงานนั้นๆ เข้ามาร่วมโครงการครับ หัวหน้ามีส่วนสำคัญมาก ถ้าหัวหน้าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยก็ลูกน้องก็จะไม่สามารถที่จะมา ร่วมงานกิจกรรมได้เป็นอย่างดีครับ ตอนแรกเราจะมีความเกรงๆซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันมีเครื่องแบบมียศมีตำแหน่งครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอหัวหน้าเขาเข้ามารับฟังแนวทาง แล้วก็ให้ลูกน้องเข้ามา ก็มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในการทำงานครับ ที่ได้รับ feedback กลับมาจากผู้เกี่ยวข้องผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ พบว่าบุคลากรมีความสบายใจขึ้นในการปฏิบัติงานนะครับ คือผมอยากให้บุคลากรผมทำงานอย่างมีความสุข บนภาวะเศรษฐกิจที่มีความเครียดในปัจจุบัน ภาระงานที่หนักขึ้นเรื่อยๆครับ บนความกดดันต่างๆ ในชีวิตอยู่ที่เป็นปัจจุบันนี้ครับ คือสุขภาวะทางปัญญาเนี่ยในตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องของความคิดเชิงบวกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางอารมณ์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยพอได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับพบว่ามันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตนะครับทำให้รู้จักตัวเองเข้าใจอารมณ์ และมีการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เมื่อเผชิญหน้าหรือมีความกดดันก็สามารถที่ทำให้ ตั้งหลักได้เป็นอย่างดี